อ๋ออ๋ออย่าเอามือมาบัง
ฉากต่อเนื่อง โอ
โดนใจ้
ย
อย่างแรง
อ้วน
ช่างไม่เหมือนใค
มันอ้วนขึ้นตั้งเยอะ
ร โดนใจ
มาแล้วโอ้ย
อย่างแรง
ดูตามันสิ
ตาดำ
ไม่ได้การ ไปแล้วกลับแล้ว
ไปตั้งหลักตัว
อืมไปตั้งหลักใหม่
นั้น
เดี๋ยวมันจะรอจน
โอ้พ่อนั่นไงปลาตัวนั้นอ่ะที่มันหลบอ่ะ
พวก มันจะรอจนพวกนี้
เห็นไหมล่ะ น่ะเห็นไหมมันหลบออกมาแล้ว
รอจนมันเผลอก่อน
เห็นไหมมันออกมาแล้วมันหลบ
มันจะรอตอนมันเผลอไง ตอนที่มันจะนอนหรือว่ามันเผลอ
รอดไหม รอดไหม อืมอ๋อไอตัวนี้ออกมาแล้วมาแล้วโอ้ยกระแสน้ำพัด
สวยมาก